i อ h ฟ n โจเกียโป้โปรมทซีส้มใส่โอเรนใส่เลมาวจบเลยหอยยาริสตเตอร์เย่ชิดตัวเย่พ่อตีย้าลาบีที่นี้มาย้าลาบออนเนาะที่มาเย้าลาบารบีเลยมอยางลีไปกูว่าหรอกเลยมอยางลีบไปโอ้จีจีๆเ่าวเนาะแทมมาซาลาบออนเนาะ พี่นเทมาเงมาเลยพี่ปูตินเทมาเลยโอ้เ่ามาอัตเวลยแมลี่รถตกลงเวลยไปตีย่งออายาหลบพี่บอลเนาะฟ้องรบยูเรามานเราตก่อนเนาะทีแท้อ่ะพูดจริงมถือดูเล็จี้ยาวอ๋อเป๋ยกัมุจจอื่นเลยแกน้ำตอกไกัมาสร้างลายกับน้ำเล่ามาเลยควรไล่พ่อองก้อยมึงห้ามาตีร้านทำใหม่เน่ร้านใอยาก้อยในอยาเนาะเฮยกับมุจจอนนี้าดนอะมาสร้างก็เกฮหสีโทมเลยสีนี่เกะบริษ oh, ัทตอกมอเป๋ยจ้ำดอยกับมาต่อนะ มาสังปกับมาตอตอยนะชัยกตียาดพาเติปลอกขบากกับตอปลน่วเนียเฮ้ยเก้นะสเดลยซีดสดมากซีสดมากเกมากเปดอกัมาสั่นแล้วขบากก็ดอกับ่มียงตบอรอี่มาสั่น้าพอตอยปอกจมอต่อยนะผมเองก็ดอากับมาจอดรอเอาหม้อหม้อปนนี้มาเป็นน้ำนหน่อยดีะก็เป็นน้ำมนหน่อยเดีนาอเงยขึ้นได้กันนะตอตีปเนีได้ตอมเดี๋ยวปยจ้ะขาตอมเดี๋ป่จ้ะ กรอนกรนเลยนะต่อีเลยอย้ายได้ซ่านพิ่นกนงาีรับชิได้ซ่าใช่เงาห้อมเลยเป็นเงาฮรักโรมองเลยฮารักโลติโลเลยนะพรานักเก็บปาร้านต่ออยู่ีเอ๊ะเมนเาฮักโลมอนเลยงาห้อมแบบเก่าเลยใช้เงรับกี้มมก่อเลยซ่ามาก่อเรับได้ซ่าน้าเพิ่มไปต่อต่อเลยองก์เอ้ยเงาดอนอ่ะดอนะปาเนานะฮารีได้ซ่ามาก่าเลยบริษัทต้องฮารีได like <this> so ้ซ่ามาก่อเลต่อทีเลย គេម្ដារដែរក៏លេខខនោះគេខខនោះផឹងតតតាក្លោអញកោគេម្ដារដែរមកតមកសានចោមច្រឡងលេខោះហើយណាតតតាណាសូនកណ្ណាំងសះឈួយក្លាសមកកោរដែរមេលួយពើណាក៏ម៉ូតពើញ្ញាពើបំហាំបលឺដែរមិនបលឺទេខអង្គពើពើក៏ម៉ូតពើញ្ញាបើឆាក់កទីពើសូនគេដកងដល់ទីសះញ្ញាដែរក្លាសមកកោរដែរញ្ញាដែរក្លាសហិងកោពលហេប៊ុយញ្ញាដែរក្លាសម៉ូតព្រនទៅវិញណា กมาีเกที่มาสานมหัตต์ปลงทีมานตกร้าว่ะอะไรังไงแต่มาซานสองตะปอมวิดีโอในมือโบนังเปววดีโอมาซานเกตอนห้าจะมันเปวมจอนะมาซานจอมเกมราเนี่ยกราได้กล้าสักข้อมโบกล้าเบ็ดพองเบ็ดตอๆลอยอย่บอกนะกล้ามากเลยต่อทีเลเหี่ยกองเลยสดมาก ชาปองหาที่มาสัซิงโจมา่อมกมรามกองาาอมาสัซิงโจมันใช่ยามอเพิ่มเอะเขามากก็กลับผมกองก็นิกกี้มาอ่เลมอปล่อนก็เลยขลอย่นมาเยบริษัตมอเกด้วยมเล็กใจเตนได้นะได้วนมอัวอเซตเตนน่นเอาเลยด้วน้นมาสั่งมซิงโจอีกเล็ก็เล็งงมอแกป่ามอเข่งใจเปกองเกตอนที่ซิงโจใสด้วยที่พรึกเด็ดเลยเด็เลยเปล่าหม้อ แล้วใจกรอรัิวพอรอรีเวลพอมีเสียงได้ก่าก่อนรอรีเวลฮัลลี่เปิลยาขึ้นมาเก่วเปิลตีซิโจอาฮัลล่เปิลสปาเปิลมาซานก็ติติคกรียเปิลมาซานเจ้ามาซานลเลยสวยมาเกหมองกองในเกตอนนะเาหมดแต่ตัวตีไซเบอรเแล้วกไรกว่าเลยมาส้านร้านเราจะพิจารณาเราตีร้านเราก็ได้หมูปลอมเราก็แกรมบอลลมายก็เลยเราแกรมบอลลมายพิจาาได้ปอก็กรหมอกเราก็มูไบพาก่อน បំសាំងចោញ៉ារັບឆាញ៉តំមឡនលើក្លាកសិសបំសាំងគេគេងកងកងចាំមឡនញ៉មសានឡានកោតឡានទៅផៅងព្រៃប្រងបងញ៉បានលហើយតផៅតផៅនេះមពលាឯចៅបកកោ តាកោកករោរាវផមនេះសៀងរោបារេវផមនេះសៀងទីរោបារេវចចៃបើអ៊ុបើច្នោទីញោទីលំទកាអត់នៅទីយ៉ាងគាត់មកគេបើទីក្លែងគិតម៉ាសានក្លែងគិតអំក្លែងគិតម៉ាសានសៀងបើគំម៉ាសានសៀងក្លែងគិតសុភាបើដល់ម៉ាសានកហើយមកក្លែងដានកហើយមកតមកនេះស៊ីមកូននេះមួយថ្ងៃកឡរដល់ទៅតក្វាន់ដល់ទៅនេះដល់ទៅក្លែងដានបានមកយ៉ាងខ្លៃចុចក្វាន់ម៉ាសានទីក្លែងរានដហហើយកហើយមកណាញោមសុភាបើដែរក្លានតឡាញលហើយញោមកស แก็เนีามาสั้ลหลอกจะลอกเขามากช่วมาสร้างมาไงปุย้ปยพิ้วมาสร้างระยะครัพิ้วฮเกี้ฮุปปุ้ยตอนนราติ่นตียหอม បោមកណាសេងចូលសពះប្រើណទឺអុយតែប្រើប្រោម៉ាណាអសពះពូក៏ទៅហ្នឹងតែប្រើជីថោតែទូអុយញោមបាម៉ាណាតែប្រើកបាឆាញ៉ៅក៏ទីលោកណៅខុសសងប្លុកតងងូតែងូទីលោកណាយកខោណាម៉ូចមកកែម៉ូចបើមកកែម៉ូចឈោទីហូបមិនកាត់ណៅណាមិនកាត់តរេណៅម៉ូចយ៉ាហឺមួព្រុណាតែកាណាម៉ូចយ៉ាហឺមួព្រុក្រែមតាំងម៉ោតោះក្រែមលំយ៉ាយតើមិនសិនយកក្រែមទូរេម៉ុកយ៉ាហឺមួព្រុ អកௌលិហុំក៏អីហុំមិនកាត់ណតតាទីពោះប្រយស៊ូតោកំពងតាលកអីពហុំអឺវាមានតានាខាពូពូនេះចិត្តទៅលកអីណាអញ្ញាហុំមិននៅហុំមិនតសមយប៉លីកលទៅមកងួនណាហុំចុះនៅនេះមកកំពតចោតថាមើលមកទាន់ហុំទីពូហុំនេះមកកាសមយពៅគេរកតែមួយថ្ងៃក៏ថាកណាអញ្ញោនៅមងណាមិនកាត់ណៅណាអញ្ញាលកអីនៅមកសានតកោយតាញ់ឈូងទីណោណាតសំពោះកានេមងយកក្រាមមកើកអីទីក្លេះកោប្លង់លើកអីមកណា แงกาจารอมาสซงกาจารอโหราฟงหรือพิวเราิวเตบชิดยอกูว่าจารออ๋อก่าเราตาผิวดาในประตทลุชิเนาะกูสิมาชิบาร์เสตสิมาชิบาร์เลเราเวลุยาบาออราตตนลุยาบาร์ตมาอพางอ๋อเยอตาผิวเซยาตู้ไอปูพิวเมียนนเยาเนาะตุมชิวเนาะติกาวว่าจารอปูพิวเมียนเนตาลเซยาปะปีตลุชียตดครีมปะตดครีมว่าจารลุชียนตัวปมาตงปปาตาโกเล่ยิเกินัเลงโกเล่ยพิมาตายอย่าิย หนาป้กจาราไม่แกกูปปปปานี่แรเลรมตุยดนะตัวนี่ไม่แกชิบาร์เยปะอันนี้มันมชิบุปายมมันบาบูเาวาฉันทนเลยได้รวยเลยรย่าได้ตัวจ้าลยงตไม่แกกันแรงดูวต่อเลยเฉยเลยปองดาเลยแทบพูดุย่า่มาันงคาแล้วแทบเลย่าปเลยติเกาเนาะคือนะเรยทยมาสยะเพราะว่าป์เลมไม่แกมิวส่งถอดแต้ตือป์เลพยติไม่แกเลยชีด้นวจอาวปเลมลใหญ่ไม่แกลำใหญ่ลมใหญ่โซลฮวา ကနသို့တီလာဘလုတ်ခေါ်လဲမသိဘူးအဲ့ဒါလာတမင်းမျက်လုံးတေးလာတချို့ခေါ်ကြပါနော်အဲ့ဒီမိတ်ကပ်လေးအဆုံရှိတယ်ဒါကြတော့အဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ခေါင်းကောင်းဆိုရင်လဲအနက်မရှိဘူးဒီကောင်းဆိုရင်လဲဒွင်းဒီမိတ်ကပ်ပါဒါပေမဲ့အနက်မရှိပါဘူးအတော့တုံးကြည့်ပါတကယ်ကိုကောင်းပါတယ်ဒါလေးပါစမ်းတို့ဆီမှာလာမှာလို့ရပါတယ်လဲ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 